สุดท้ายของรู้ทันการเมืองไทยนะคะแหม่ความร้อนแรงของช่องบกและล่าสุดเนี่ยฮุนเซนนี่เขาก็เหิมหนักเลยนะคะถึงขั้นที่ขู่เราอะว่าถ้าเราไม่ยอมไปขึ้นศาลโลกกับเขาเนี่ยระวังนะระวังจะเป็นเหมือนฉนวนกาซานะที่เกิดการสู้รบกันระหว่างอิสราเอลกับชาวปาเลสไตน์เป็นยังไงเดี๋ยวพูดคุยกันกับทางคุณวีระสมความคิดนะคะสวัสดีค่ะคุณวีระคะ
สวัสดีครับอาจารย์วีระครับ
สวัสดีครับพี่บรรณวิทย์ครับสวัสดีครับ
อาจารย์วีระครับไม่มีใครรู้จักเขมรดีเท่าอาจารย์วีระเพราะไปติดคุกอยู่ตั้งสามปีสี่เดือนสามสิบห้าวันสี่สิบหกชั่วโมงอะไรไม่รู้
โอ้โห โอ้โห
กระโดดเข้าไปแล้วกระอัก
สาม สามปีหกเดือนครับพี่บรรณวิทย์
เออสามปีหกเดือน ท่านวีท่านวีระครับเขมรมันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเชียวเหรอครับมันจะบุกไทยแล้วนะเนี่ยเออเอากับแม่งดีทั้งผู้พ่อผู้ลูกเลยเออเอาไงฮะท่านวีระอยู่มันมาตั้งหลายปีอะเราสู้มันไม่ได้ขนาดนั้นเชียวเหรอ
ครับ ครับ ผมผมอยากจะบอกเลยนะเอ่อว่าฮุนเซนเนี่ยไปตรวจ
ครับ
ดี เอ็น เอ ในตัวเองก่อนไป
<laughs>
ว่ามึงเนี่ยมันมีเลือดของขอมอยู่กี่เปอร์เซ็นต์
เออ
เออ
นะ
เออ
เออ
เออนะ
ฮะ
แล้วจะจะมาอ้างโอ้โหใหญ่โตเหลือเกินโอเคถ้าอาณาจักรขอมเมื่อพันกว่าปีอะนะ
อ่า
พันสามร้อยกว่าปีโอเคนะเขายิ่งใหญ่จริงเพราะว่าเขาเป็นคนสร้างปราสาทหินทั้งหมด
ครับ
นะที่อยู่บนโลกใบนี้
ครับ
แต่พวก ผมไม่เชื่อหรอก น้ำหน้าอย่างฮุนเซนเนี่ยนะจะเป็นคนที่สืบเชื้อสายมาจากพวกสร้างปราสาทผมไม่เชื่อหรอกนะ แล้วก็อย่ามานะ แสดงความโอหังว่าจะ รังแกไทยนะจะมาขู่ว่าถ้าไม่ไปศาลโลกก็จะระวังจะเป็นฉนวนกาซาเนี่ยก็อยากจะดูเหมือนกันนะนะเมื่อก่อนเนี่ยเขมรเนี่ยนะครับท่านบรรณวิทย์
ค่ะ
ครับ
เป็นเมืองขึ้นไทยมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะจนถึงรัชกาลที่ห้านะครับ
ใช่ ใช่ครับ
เราเรียนประวัติศาสตร์เนี่ยเราจะ จำกันได้เลยนะ เขมรเนี่ยนะต้องเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารนะของไทยเนี่ยแล้วก็ตกเป็นเมืองขึ้นไทยนะตั้งแต่ปีคศสองพันสามร้อยสิบแปดนะครับ ต่อมาเนี่ยนะครับในรัชกาลที่ห้าเนี่ยหลังจากที่เจ้าอาณานิคมก็คือฝรั่งเศสอังกฤษใช่ไหมครับ
ครับ
อังกฤษเนี่ยเขาเข้ามานะเขาเข้ามายึดอินเดียพม่ามาลายูใช่ไหมครับเป็นของอังกฤษฝรั่งเศสเนี่ยเขาเข้ามายึดฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงทั้งหมดตั้งแต่เขมรลาวยวน
ครับ
คราวนี้เขมรเนี่ยซึ่งมันเป็นเมืองขึ้นนะของไทยแล้วตอนนั้นลาวบางส่วนก็เป็นประเทศสลาเป็นเมืองขึ้นของไทยเนี่ยก็ถูก ฝรั่งเศสเนี่ยยึดไปเลยแย่งยึดไปแล้วก็ฝรั่งเศสก็มาบังคับนะให้เราต้องทำสนธิสัญญา
ครับ
เขตแดนเขาเรียกว่าสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสนะครับปีคศหนึ่งเก้าศูนย์สี่ถึงหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด ก็เทียบพศก็คือพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดถึงพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเห็นไหมครับ นั่นน่ะเพราะว่าเราก็ไม่สามารถที่จะต้านทานอำนาจของฝรั่งเศสได้เพราะว่าถ้าเราไม่ยอมนะสงบศึกหรือยอมทำสนธิสัญญาแบ่งเขตแดนกับฝรั่งเศสเนี่ยอาจจะต้องทำสงครามแล้วเราก็ต้องตกเป็นนะรัฐในในอาณานิคมของฝรั่งเศสเพราะไทยเนี่ยเหลือประเทศสุดท้ายแล้ว นะครับเราก็ต้องยอมเสียบางส่วนเสียมราชพระตะบองศรีโสพลให้ฝรั่งเศสนะครับใช่ไหมฮะ
อืมใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยประเทศเขมรในอดีตไม่มีนะ
อืม
เป็นร้อยปีนะเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยนะครับถ้าไปดูในแผนที่รัตนโกสินทร์เนี่ยที่ตอนนี้เขาก็มีการเผยแพร่กันเนี่ยจะเห็นได้ว่าอาณาเขตประเทศไทยเนี่ยมันจะกินเข้าไปในลาวกินเข้าไปใน
อืม
เขมรแทบจะหมดประเทศ คือไม่มีแผ่นไม่มีเขตแดนนะระหว่างไทยกับเขมรไม่มีเขตแดนนะ เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยมันเป็น
อืม
เมืองขึ้นน่ะ นะครับมันเป็นเมืองขึ้นของไทยอ่ะมาตั้งแต่
ค่ะ อืม
สองพันสามร้อยสิบแปด
ค่ะ
นะเสร็จแล้วพอมาเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสนะเอ่อแล้วก็จนมาทำสนธิสัญญาเขตแดน สยามฝรั่งเศสนะครับเขมรก็ตกไปเป็นรัฐในอาณานิคมของฝรั่งเศสแล้วฝรั่งเศสก็เพิ่งให้เอกราชเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นี่เอง
อื
นะครับ
ม
นะ
เพราะฉะนั้น
หลังจากที่ได้เอกราชเนี่ยไทยก็รีบส่ง นะตชด.ไปเฝ้าปราสาทพระวิหารในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เลยเพราะรู้ว่าเดี๋ยวนะพอเขมรมันได้เอ่ออาณาเรียกว่าได้ผลประโยชน์ผลพลอยได้จากไอ้สนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องมาหาเรื่องไทยแน่
อืม
นะซึ่งรัฐบาลไทยตอนนั้นก็คิดไม่ผิดนะครับปรากฏว่า หลังจากนั้นไม่กี่ปีเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับท่านบรรณวิทย์เห็นไหมศรีหนุ
ครับ
ไปฟ้องศาลโลกเลยบอกว่าประเทศไทย ไปแย่งปราสาทพระวิหารเพราะประเทศไทยส่งตชด.ขึ้นไปยึดปราสาทพระวิหารซึ่งเป็นของเขามันเป็นของเขาตรงไหนมันอยู่บน ผาหน้าผาใช่ไหมครับจะง่อนผาที่
ครับ
บริเวณผามออีแดงอ่ะมันอยู่ บนสันปันน้ำไทย
อืม
นะเขมรมันอยู่ข้างล่างลงไปตั้งเป็นร้อยเมตร แล้วมันมาบอกว่าเราแย่งเห็นไหมพอไปศาลโลกเนี่ย ตั้งแต่ฟ้องเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสอง พอปี สองพันห้าร้อยห้า ศาลโลกก็ตัดสิน เก้าต่อสาม ให้ไทยแพ้ นะต้องเสียเฉพาะตัวปราสาทนะท่านบรรณวิทย์เสียเฉพาะตัวปราสาทปีสองพันห้าร้อยห้า
เฉพาะตัว ครับ
ไม่ใช่พื้นที่โดยรอบนะแต่พื้นที่โดยรอบสองไอ้หกไอ้
ครับ
สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรที่เรามาเสียเมื่อปีห้าหนึ่งนี่เอง
อ้าว
นะ เมื่อปีห้าหนึ่งที่ไอ้นพดลปัทมะรัฐมนตรีต่างประเทศในรัฐบาลของทักษิณเนี่ย
อ่า
ไปทำ Joint Communique ไงเขาเรียก Joint
อ่า
อืม
Communique ไงไปยอมให้
อ่า
เขมรเนี่ยมันเอา ปราสาทพระวิหารกับพื้นที่โดยรอบ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเนี่ยไปขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแต่เพียงฝ่ายเดียวดูสิ
เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้พยานละแวกเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
เออ
เอ
เออ
นะ
อ
เนี่ยเห็นไหมแล้วก็ พอเอ่อคณะกรรมการมรดกโลกขึ้นมรดกโลกให้เขมรฝ่ายเดียวเลยนะฝ่ายเดียวเลยนะ
เออ เออเออ
ได้ก็เลยมันก็ได้ผนวกพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเป็นมรดกโลกและเราก็เลยต้องมาเสียไงในปีห้าหกเห็นไหมครับ
เออ อ้าวเออ
ปีห้าหกช่วงที่ผมติดคุกเขมรเนี่ยหลังจากที่มันมีการทำสงครามหลังจากผมติดคุกปีห้าสามปีห้าสี่มีการปะทะกันที่ปราสาทตาควายใช่ไหมครับเห็นไหม
เออ ครับ
เสร็จแล้วเขมรก็เอาไปฟ้องศาลโลกปีห้าสี่
อืมอืม
ศาลโลกตัดสินปีห้าหกว่าโอเค นะ ยิงกันที่ปราสาทตาควายแต่ไปยกแผ่นดิน สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร รอบปราสาทพระวิหารให้เขมรไง
อืม
เพราะอ้างว่าในเมื่อ
อืม
คณะกรรมการมรดกโลกขึ้นทะเบียนไปแล้วก็ ยกให้เขมรไปเลย ได้กรรมสิทธิ์ไปเลยดูสิครับ
เออ เออทำไมอย่างนั้นล่ะ
เออเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยผมถึงบอกเนี่ยมันได้ประโยชน์จากศาลโลกมาสองสามครั้งมันได้ใจไงครับ
เออ
อ๋
ท่านบรรณวิทย์มันก็
เออเอ
อ
จะเอาไปศาลโลกอีกไง
อ
อ๋อ
โอ๊ต
แสดงว่าอ่าค่ะ
อืม เออ
อะไรที่แบบตัวเอง ไม่อ่าเล่นแล้วเสียเปรียบเนี่ยก็จะไม่เล่นแต่ถ้าสมมุติว่าได้เปรียบเนี่ย ก็จะมาหาเรื่องอ้างกติกาเลยใช่ไหมคะ
คือมันนะมันเนี่ยนะ
ใช่
มาเห็นไหมฮะประวัติศาสตร์นี่จะเห็นชัดเลยเมื่อก่อนเนี่ยนะตอนที่มันเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสมันกล้าหือที่ไหนอ่ะ
เออ
มันไม่มีมาหือเลยเพราะว่าก่อนหน้าที่นะเขมรจะเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสเนี่ยมึงเป็นเมืองขึ้นไทย
เออ เออ
มาร้อยกว่าปียาวนานเป็นร้อยปีร้อยกว่าปี
เออ เออ
มึงก็ไม่มีเขตแดนนะมึงไปเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยนะใช่ป่ะครับท่านบรรณวิทย์
อ๋อ เออ
ใช่ครับถูกต้องเลยครับ
ตามที่เป็นเมืองขึ้นนะมึงก็เป็นส่วนหนึ่งของประเทศนะใช่ไหมครับของประเทศที่เขาเป็นเจ้านะเออมึงต้องส่งไอ้อะไรอะดอกไม้เงินดอกไม้ทองมาเป็น
อ่า เออ เออ เออ
ราชบรรณาการทุกปีนะเออ
อืม
อืม แสดงว่าที่พยายามจะอ้างว่าเนี่ยทหารกัมพูชาประจำการอยู่ในพื้นที่ตั้งแต่ก่อนข้อตกลงสันติภาพที่ปารีสก่อนมี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยถ้าจะมาอ้างแบบนี้นี่คือเราก็อ้างได้ไปก่อนนั้นอีกถูกไหมคะ
ก็ใช่อ่ะเดี๋ยวผมจะอ้างบ้างอ่ะผมจะอ้างบ้างอ่ะกูจะเอาประเทศมึงคืนทั้งหมดน่ะมึงจะยอมกูไหมล่ะเออมึงเป็นประเทศของกูอ่ะกูจะเอาคืนทั้งหมดเลยอ่ะ
ดี ดีฮะ ดี เออเออ
เออมึงยอมกูไหมล่ะแล้วมึงมาอ้างตอนเนี้ยเนี่ยเห็นไหมฮะมันอ้างว่ามันจะเอาปราสาทหินคืนทั้งหมดตลอดแนว
เออ อ่า
ผมบอกว่ามันมึงไปตรวจ
ใช่ค่ะ
ดี เอ็น เอ ก่อนไป
เออ
ว่ามึงอะสืบเชื้อสายมาจากชนชาติขอมซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถสร้างปราสาทหินได้กูไม่เชื่อว่าพวกมึงเนี่ยไอ้ฮุนเซนเนี่ยที่มึงจะ สืบเชื้อสายมาจากชนชาติที่เขามีความรู้สูงส่งกูไม่เชื่อ
ครับ
นะมึงไปตรวจ
อืม
ดี เอ็น เอ ก่อนไป นะ
<chuckles>
ต่อให้มึงตรวจ ดี เอ็น เอ กูก็ไม่ยกให้มึงเรื่องอะไรมันอยู่ในประเทศกู
เออ
นะ
เออ
ใช่ฮะ
ใช่ไหมครับท่านบรรณวิทย์เพราะอะไรเราต้องยึดหลักสากลใช่ไหมครับหลักสากลเขาบอกว่า
ใช่ครับ เออใช่ครับ
ภายหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมันมีองค์การสหประชาชาติเกิดขึ้นองค์การสหประชาชาติเนี่ยเขากำหนดเลยครับว่าต่อไปเนี้ยนะโลกใบนี้มันจะต้องอยู่กันอย่างสันติสุข
อืม
อย่ามีการลุกลานกันนะเมื่อประเทศใดเนี่ยนะอยู่ติดกันมีเขตแดนชัดเจนมีอะไรอาณาเขตชัดเจนมีข้อตกลงมีอะไรชัดเจนแล้วก็ให้ยึดถือตามนั้นก็หมายความว่า
อืม
ในเมื่อเขมรเนี่ยมันได้อานิสงส์ได้ผลประโยชน์จากสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส ไปแล้วเนี่ยนะทั้งๆที่ไทยไม่เคยทำสนธิสัญญากับเขมรนะ
อืมใช่
ทำเฉพาะกับฝรั่งเศสเท่านั้นแล้วมึงก็ได้ผลประโยชน์จาก ฝรั่งเศสก็โอเคก็ไม่ว่ากันนะเพราะว่าในเมื่อมันมีองค์การสหประชาชาติขึ้นมาแล้วเราก็ต้องยึดถือตามสนธิสัญญานี้ก็มันมีเขตแดนชัดเจนแล้วก็ต้องจบ
อืม อืม
มึงจะมาลุกขึ้นทวงพระวิหารมั่งปราสาทพระวิหารมึงมึงจะมาลุกขึ้นทวงปราสาทตาเมือนทมปราสาทตาควายตากระใบ
อืม ควายอืม
นะมึงจะมา ทวงนะช่องบกช่องจอมช่องอะไรนะ ปราสาทตะดอกก๊อกพรม อย่างนี้เนี่ยประเทศไทยจะยอมได้ยังไงล่ะครับท่านบรรณวิทย์ฮะ
ก็เนี่ยไม่เห็นมันพูดเลยครับทักษิณก็ไม่พูดไอ้ภูมิธรรมก็ไม่พูดอุ๊งอิ๊งก็ไม่พูดมัวจะไปดูแข่งกลางปีอยู่เนี่ยแล้วเราจะอยู่กันยังไงล่ะครับ
ผม นี่ไงฮะท่านบรรณวิทย์ทั้งๆที่ตามประวัติศาสตร์นี่ที่ผมพูดมาเนี่ยนี่คือผมไม่ได้มโนนะท่านบรรณวิทย์นี่มีหลักฐานชัดเจนทั้งสิ้นเลยนะครับ
เออ เออใช่ครับ ใช่ฮะ
นะมีหลักฐานชัดเจนทั้งสิ้นเลยที่ผมพูดเนี่ยของจริงทั้งสิ้น
เออ
นะเพียงแต่ว่า เด็กไทยรุ่นใหม่ที่กระทรวงศึกษาธิการยกเลิกไม่ให้เรียนประวัติศาสตร์อาจจะไม่รู้แต่วันนี้ผมทบทวนให้ฟังเลยแต่รุ่นเราเนี่ยท่านบรรณวิทย์เราเรียนมาใช่ไหมเราเรียนประวัติศาสตร์พวกนี้มาเราจำได้
เออดีดี เรียนครับผมเรียนมาครับ ครับ
นะครับ
อืม
เราจำได้เลยแต่พญาละแวกอะพระนเรศวรตัดหัวเลือดล้างเท้าเลยอ่ะอ่า
แล้วเนี่ยนะฮะเห็นไหมตั้งแต่สมัยพระนเรศวรเนี่ยมันเป็นเมืองขึ้นละมาแล้วนะตั้งแต่สมัยพระนเรศวรแล้วก็อันเนี้ยครับท่านบรรณวิทย์และที่มันมาพูดว่าถ้าเผื่อเราไม่ยอมไปขึ้นศาลโลกระวังจะเป็นแบบฉนวนกาซา
ใช่ครับ อ่า ฮะ เออ
ค่ะ
ก็มึงเอาเลยดิมึงกล้าไหมล่ะอ่ะ
เออ
นะ
อืม
มึงอยากได้แผ่นดินไทยมึงทำสงครามมาดิ
มาแล้ว
เพราะการได้แผ่นดินในโลกนี้ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์มาแล้วตั้งแต่สมัยโบราณมาเนี่ย
อ่า
ทุกประเทศในโลกเนี่ย เขาใช้การทำสงครามใช่ไหมครับขยายแผ่นดิน
ใช่ครับ ใช่ฮะ
มหาอำนาจในโลกเขาใช้วิธีที่ทั้งนั้นไม่ว่าเจงกิสข่านนะหรือว่านโปเลียนนะ
ครับ
ชนชาติโรมันกรีกอังกฤษนะแสนยานุภาพของผู้ล่าอาณานิคมไม่ว่า สเปนฮอลันดาใช่ไหมครับ
อืมครับ
พวกนี้เขามีแสนยานุภาพเขาก็ไปทั่วโลกเขาก็ไปยึดนะอินโดนีเซียยึดมาเลเซียยึดอินเดียยึดอะไรเนี่ยนะครับ เขาก็ใช้กองทัพถูกไหม
ถูกต้องครับ
เออ ตอนนั้นมันยังไม่มีศาลโลกเขาก็ต้องใช้การทำสงครามแย่งแผ่นดิน
อืม
เพื่อไปกอบโกยทรัพยากรจากประเทศอื่นๆที่ไม่มีแสนยานุภาพทางทหารสู้ได้เขาก็ไปแย่งชิงเห็นไหมอังกฤษเป็นประเทศเล็กนิดเดียวแต่ไปยึดอินเดียได้ ทั้งชมพูทวีปแล้วก็กอบโกยทรัพยากรจากอินเดียไป ที่อังกฤษ
มหาศาลเลยครับ
นะอันนี้เออประวัติศาสตร์มันก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้น
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าเขมรเนี่ยมึงอยากได้แผ่นดินไทยมึงกล้าทำสงครามไหมล่ะมึงเป็นมหาอำนาจไหม
เออ
นะมึงมาขู่จะเป็นฉนวนกาซาเนี่ย
เออ
นะ
<chuckles>
ผมผมว่านะ มึงมึงแน่จริงมึงเอาเลยมึงมึงเปิดสงครามมาเลย
เออ
นะแล้วผมอยากนะผมขอเลยนะทหารไทย
ครับ
คราวนี้ถ้ามันเปิดมานะมันยิงก่อนมันเปิดมานะยึดแม่งทั้งประเทศเลย
เออดีผมเห็นด้วยเออ
บุกไปยึดแม่งทั้งประเทศเลยเพราะมันเป็นเพราะว่าในเมื่อมึงอ้างว่ามึงจะเอาปราสาทคืนกูจะเอาประเทศมึงคืนน่ะมึงเป็นประเทศสลาดกูอ่ะ
เออ เออ เออ
อืม
นะกูจะเอาคืนให้หมดเลย
อืม
ค่ะ
ดูที่มันจะว่าไง
อืม
อืม การที่เขาบอกว่าเขาจะขึ้นศาลโลกเนี่ย ในการที่จะประชุมกันกับ เจ บี ซี หรือ เจ ซี บี เนี่ยนะคะ ในกลางเดือนนี้
เจบีซี
อ่าเจบี
เจ บีซี Joint Border Committee ฮะครับ
ซี เนี่ย อ่า
ครับ
ท่านคิดว่าเราควรจะยังไงดีคะ
ยกเลิกให้หมด
เออ
นะ
อืม
ในเมื่อมึงเกเรอย่างนี้แล้วมึงอ้าง เอ็ม โอ ยู สี่สาม แล้วมึงก็บอกว่ารัฐบาลไทยก็บอกว่า เอ็ม โอ ยู เนี่ยไม่ใช่สนธิสัญญานะไม่ผ่านรัฐสภาในเมื่อเอ็ม
เออ ใช่
โอ ยู มันสร้างปัญหานะ
ครับ
นะและมึงก็เป็นฝ่ายละเมิดฝ่ายเดียวนี่ฟังดีๆนะ
ค่ะ
ครับ
เหตุผลที่ให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สาม ซึ่งเป็นการพูดถึงนะเขตแดนทางบกและเอ็ม
ครับ
โอ ยู สี่สี่ ซึ่งพูดถึงเขตแดนในทะเลเนี่ย
ครับ
นะพื้นที่ในทะเลเนี่ยยกเลิกแม่งให้หมด
เห็นด้วย
เพราะอะไร เพราะว่ามันได้เปรียบฝ่ายเดียวและมันละเมิดฝ่ายเดียวมาตลอดครับท่านบรรณวิทย์จำได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ จำได้ครับ
มันก็จับผมไปโดยมันอ้าง เอ็ม โอ ยู สี่สาม นี่แหละอ้างแผนที่หนึ่งต่อสองแสนทั้งทั้งที่บริเวณที่มันจับผมที่บ้านหนองจานเนี่ยมันเป็นแผ่นดินไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วมันเป็นค่ายอพยพท่านนาวาอากาศตรีประสงค์บอกว่าเอาผมมาบอกเลยเออ
เออนั่นแหละครับแต่เนี่ยนะแล้วแล้วแล้วไอ้พญาละแวกนะ ที่มันขายชาติคนไทยเนี่ยแม่งมันถีบผม
เออ
กับคุณลาตรีให้ไปติดคุกเขมรทั้งๆที่เราสองคนไม่ได้ทำความผิดเลย
เออมันบอกเป็นสายลับ
เพียงแค่เราไม่ยอมรับว่าเราเข้าประเทศมันมันจะเอาปากผมเนี่ย
เออ
ยืนยันเขตแดนไง นะ
เออ
เออแค่นั้นเองนะแล้วประเทศไทยไอ้พญาละแวกที่มีอำนาจตอนนั้นน่ะรัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ย
อืม
แม่มันก็ถีบผมแล้วให้เขมรเลยมันอ้างว่าผมเนี่ยเข้าเขตแดนเขมรไปแล้วห้าสิบเมตรมึงไปวัดตรงไหนเนี่ยฮะมึงรู้ไหมว่ากูถูกจับจุดไหนอ่ะ
ใช่ ใช่ อ่า
เห็นไหม แล้วไปถีบผมให้เขมรไปเลยแล้วพอเขมรมันยัดข้อหาบอกว่าผมเป็นสายลับ
อืม
ประเทศไทยรัฐบาลไทยแม่งก็เงียบปิดปาก
เออ
นะไม่กล้าปฏิเสธทั้งมันก็รู้อยู่แก่ใจว่าวีระสมความคิดเนี่ยตลอดชีวิตวีระเนี่ยไม่เคยไปทำงานเป็นสายลับให้รัฐบาลมีแต่วีระเนี่ยมันตรวจทุจริตรัฐบาลเนี่ยมันแค้นวีระตรงนี้แหละที่วีระไปตรวจทุจริตพวกมันน่ะ
เออใช่ ใช่ ใช่เลยใช่เลยหน้าก็ไม่เหมือนเจมส์บอนด์อืม
เนี่ยดูดูสิครับแล้วทำให้คนทั้งโลกเขาเข้าใจประเทศไทยผิดว่าประเทศไทยส่งวีระกับลาตรีไปเป็นสายลับไปจารกรรมความลับทางทหาร
อืม ใช่ อ่า
ดูสิครับแล้วมันก็ยัดคุกผมผมต้องติดคุกทนทุกทนทรมานอยู่ในเขมรตั้งสามปีหกเดือนสามวัน
ใช่ที่ ที่ไอหัวล้านไป
คุณลาตรีติดสองปีหนึ่งเดือน
ใช่ที่ไอหัวล้านไปแป๊บเดียวกลับเลย
อืม
ไอไอหัวไอหัวล้านไอพนิษเออแป๊บเดียวกลับเลยไอเวน
เอ่อพนิชวิจิตรเศรษฐ์ พนิชวิจิตรเศรษฐ์ติดคุกแค่สิบ
เออ
สิบสี่วัน
เออแล้วก็เอากลับเลย
มันออกก่อนคนแรกเลยเออดูสิ
เออ เออ
เนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่คือความจริงนะอันเจ็บปวด
อืม
อืม
นะของคนไทยไม่ใช่ของวีระคนเดียวนะ
อืมใช่
เนี่ยดูสิครับสิ่งที่มันทำกับผมนะทั้งๆที่ตลอดชีวิตผมนะครับท่านบรรวิทย์ผมไม่เคยทำความผิดกฎหมายไทยเลยนะ
ครับ อืม
ผมไม่เคยติดคุกเมืองไทยเลยนะครับด้วยข้อหาใดๆผมก็ไม่เคยติดบอกให้เลยเพราะผมไม่เคย
อืม อืมอืม
ทำความผิด กฎหมายอาญาประเทศไทยในเมื่อผมไม่เคยทำความผิดกฎหมายอาญาประเทศไทยและผมยังอยู่ในแผ่นดินไทยแล้วผมจะไปเป็นจราชน ไปทำความผิดในแผ่นดินมันได้ยังไงในเมื่อผมยืนอยู่บนแผ่นดินไทยผมกับคุณลาตรี
ใช่ ใช่
เห็นไหมฮะ
เออแล้วนี่
ถูกจับทั้งหมดเจ็ดคนอีกห้าคนยอมรับสารภาพ
เออ ปล่อยเออ
นะ ถูกปล่อย
เออ
แค่ยอมรับสารภาพว่าอยู่ในแผ่นดินมันถูกปล่อย
เออ
แต่วีระกับลาตรียืนกรานว่าอยู่ในแผ่นดินไทยแม่มันยัดข้อหาสายลับดูสิครับ
เออ
นะผมถึงบอกว่าในเมื่อมึงอยากทำสงครามนะมึงแน่จริงเปิดมาเลย
อืม
อืม
มึงเปิดมาเลย นะแล้วผมขอให้ทหารไทยนะคราวนี้ทำสงครามนี้นะ
แต่แต่
ไม่ใช่แค่ผลักดันมันนะยึดแม่งทั้งประเทศ
ดี
ในเมื่อมึงเป็นฝ่ายเกเรมึงเริ่มนะเอาเลย
ดี
อืม
นะแล้วกูก็อยากจะดูนะไอ้ที่มึงบอกมึงจะทำให้เป็นฉนวนกาซากูอยากจะดูนะ
ขอขออนุญาตอ่านเต็มๆหน่อยแล้วกันนะคะ
เออ
เพื่อเพื่อเพื่อเขาจะได้ชัดเจนคือเขาบอกแบบนี้
ครับ
หากเราไม่ปล่อยให้ศาลตัดสิน ปัญหานี้จะเป็นเหมือนเรื่องฉนวนกาซาระหว่างอิสราเอลและชาวปาเลสไตน์ที่ไม่สามารถแก้ไขได้และมีการต่อสู้อยู่ตลอดไม่ว่าจะมากหรือน้อย ทำไมเราต้องกลัวการขึ้นศาลหากเราบริสุทธิ์ใจอ่ะ
กูไม่กลัวแต่กูไม่ได้อยู่ในอำนาจศาลโลกไอ้ควายมึงไปขึ้นทั้งพ่อทั้งลูกเลยไอ้หุ่นหมาเน็ตไอ้มึงไอ้หุ่นเซนอ่ะ
เออ
ไปขึ้นเลยกูไม่ได้อยู่ในอำนาจศาลไอ้บ้าเออ
ท่านบรรณวิทย์ ท่านบรรณวิทย์
ครับ
ท่านดูสิครับ อิสราเอลเนี่ยมันถล่มปาเลสไตน์เนี่ยผมถามหน่อยว่าศาลโลกมีสิทธิ์อะไรไปเสือกมั่ง
<laughs> ใช่
เออ
ใช่
ใช่ใช่
เออ
ยู
ค่ะ
เห็นไหม
ยูเอ็นประนามขอย้ายไปมันก็ไม่ตอบรับแล้วก็ถล่มต่อ
นะ เออ
ใช่
เออ
เออจนถึงทุกวันนี้เอานะรัสเซียบุกยูเครนเนี่ยมาสองปีกว่าแล้ว
เออ
ศาลโลกไปเสือกอะไรได้มั่ง
เออ
ไม่ได้ค่ะ
นะ สหรัฐไปถล่มเยเมนศาลโลกไปเสือกอะไรมั่ง
โอ้โหซัดซัดสเละเลยอ่ะถล่มโอ้โห
เห็นไหม ผมถึงบอกไงครับว่าโลกใบนี้ นะ
อืม
เวลาที่เขาจะอ้างสิทธิ์ในการป้องกันตัวเองอย่างอิสราเอลเขาอ้างสิทธิ์ว่าเขาปกป้องผลประโยชน์ของเขาจากการลุกลานของพวกอาหรับเนี่ย จำได้ไหมสงครามหกวันเนี่ย อิสราเอลยึดตะวันออกกลางเนี่ยเกือบหมดเลยนะ เออ
อืม
เห็นไหม ประเทศเขาประเทศเดียวเล็กๆเนี่ยถูกลุมกินโต๊ะเนี่ยเมื่อสงครามหกวันเนี่ยในอดีตเนี่ย เขายึดหลายประเทศเลยนะ ในตะวันออกกลางเนี่ยเห็นไหมถามว่าแล้วโลกใบนี้ไปทำอะไรเขาศาลโลกอะไปทำอะไรเขาได้มั่งอ่ะ
อืม
มีประเทศไหนกล้าเอาไปร้องศาลโลกก็มีแต่ประเทศเขมรนี่แหละ
เออ
ที่เอะอะไรมึงก็ไปศาลโลกเรื่องเล็กๆเรื่องไม่เป็นเรื่อง
เออ
เรื่องขี้ผงเรื่องที่มึงมาหาเรื่องเรื่องที่มึงเกเรเรื่องที่มึงเป็นคนจุด นะหาเหตุขึ้นมาเองก่อนไทยไม่เคยไปรังแกมันเลยนะครับ
ใช่ครับ
อืม
นะ ไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียวที่จะไปรังแกเขมรนะทั้งๆที่ประเทศเราใหญ่กว่ามันตั้งเยอะเราไม่เคยไปรังแกมันเราก็ถือเป็น
ใช่
อะไรอ่ะเป็นเพื่อนบ้าน
ค่ะ
เราไม่เคยรังแกแต่มันน่ะหาเรื่องและรังแกเรามาตลอด
อืม
อืม
นะครับ
วันดีคืนดีก็มาร้องเพลงชาติ
เนี่ยเนี่ยมันบ้า
ที่ปราสาทตาเมือนธมนะคะ
เอานี่ขึ้นขึ้นขึ้นมาเลยนะครับท่านวีระเป็นข้อมูลให้ท่านวีระเลยอ่าแฟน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 ท่านวีระส่งมาว่าปราสาทตาเมืองธมขึ้นทะเบียน
เนี่ยผมผมผม ผม ครับ
ก่อนที่ประเทศกัมพูชาจะเป็นเอกราชขึ้นเมื่อปีสองสี่เจ็ดแปด
ใช่ สองพันสามร้อยใช่ไหมสองพันสามร้อยห้าสิบห้า
เออ ไอ ใช่ครับเออกรมศิลปากรถือเป็นโบราณสถานเออ
ใช่ไหม เอ้ยสองพันสี่ร้อยอะไรเนี่ย สามห้าเนี่ยก่อนก่อนมันนะ
เออ ขึ้นก่อนอีก
แล้วเสร็จแล้วมาเนี่ยเพิ่งมาได้เอกราชเมื่อปีเท่าไหร่เองอ่ะนะสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหกนะและสหประชาชาติยอมรับในปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดเห็นไหม
เออ เออ ครับ เราเราได้
หลังเราอีก
ใช่ครับเราเรา
ใช่ไหมหลังหลังจากเราที่เราขึ้นปราสาท คือเราขึ้นทะเบียนเป็นอะไรโบราณสถานแล้วเห็นไหม
สองสี่เจ็ด
ประเทศมึงก็เพิ่งเกิดประเทศมึงก็เพิ่งเกิดเห็นไหมมึงเพิ่งได้เอกราชจากฝรั่งเศสประเทศมึงเพิ่งเกิด
เจ็ดแปดใช่ใช่ใช่ ครับ เออเนี่ยขึ้นก่อนเนี่ยเนี่ยส่งมาเลยเออ
เออแล้วมึงมาทวงสิทธิ์อะไรปราสาท
เออ
ปราสาทหินของเรามึงมึงเอาสิทธิ์อะไรมาทวง
เออ เออมึงก่อนเป็นประเทศอีกไอ้ควายเอ้ย
เนี่ย
อืม
แม่
จุด
ไม่ใช่คือคือพอพูดถึงเรื่องนี้นะครับท่านบรรณวิทย์ผมก็ต้องของขึ้นทุกทีอ่ะนะเพราะว่าเลือดรักชาติในตัวผมมันมีเต็มเปี่ยม
ครับ เออ ใช่ใช่
นะ ผมคนไทยอ่ะท่านบรรณวิทย์นะผมก็รักชาติไทยใช่ไหมผมไม่เคยทำความเสียหายให้ประเทศนี้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ผมมีแต่ทำประโยชน์ให้ประเทศนี้ผมช่วยรักษาประโยชน์ให้ประเทศนี้มากมายมหาศาลแล้วถ้าผมจะต้องลุกขึ้นมาเพื่อยืนยัน
อืม
ในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยผมไม่กลัวผมไม่อายนะแล้วผมจะพูดดังๆเลย
อืม อืม
นะว่าถ้ามึงยังเกเรอย่างเงี้ยมึงยังหาเรื่องอย่างเงี้ยแล้วมึงอยากอยากได้ปราสาทคืนมึงอ้างนู่นอ้างนี่มึงยกกองทัพมาเลย
เออเออ
มึงแน่จริงมึงยกกองทัพมา
เออ
นะ
อืม
ถ้าทหารไทยไม่สู้ผมนี่แหละจะไปสู้เอง
ใช่เรานี่แหละ
เดี๋ยวผมจะชวนท่านบรรณวิทย์เราแก่ๆด้วยกันเนี่ยเอาปืนไปยิงกับแม่งเลย
ไอ้แก่ เนี่ยเราไปสู้กันนะ ผมเอาปืนเรือยิงแม่งเข้าไปเลยยิงสี่ห้าสิบกิโล
เออ
ท่านท่านวีระครับแฟน
ใช่ไหม แก่ๆก็จะสู้เนี่ยแก่ๆแล้วแก่ๆกันก็จะสู้ดูสิ
ใช่ ครับแฟนท่านวีระเยอะมากเลยส่งมาบอกว่าประเทศกัมพูชาได้เอกราชจากฝรั่งเศส ปีสองสี่เก้าหกหรือหนึ่งเก้าห้าสามแต่ว่าไอ้ปราสาทเนี่ยเป็นของเราตั้งแต่หนึ่งเก้าสามห้านี่เลยขึ้นกับสำนักศิลปากรที่ห้าปราจีนบุรีไอ้เหี้ย
อืม ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
แม่งเอ้ย
ใช่ครับ
เออ
ใช่ครับ
เออ
เออ
แล้วมึงจะมาทวงอะไรเนี่ยฮะเมื่อ
เออ
ค่ะ
ก่อนมึงก็ไม่ได้มีประเทศนะเออ
เออ
อืม
นะเพราะมึงเป็นเมืองขึ้นไทยมาตั้งแต่ สองพันสามร้อยสิบแปด
ใช่ใช่ใช่
เป็นร้อยปีแล้วมึงก็
อืม
เออ
มาเป็นนะอาณานิคมเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสอีกตั้งยาวนาน
เออ
เห็นไหม เนี่ยมันไม่ได้มีประเทศเลยนะมันเพิ่งมามี
ค่ะ
เออ
ประเทศเนี่ยนะเป็นราชอาณาจักรกัมพูชาเมื่อสองที่สหประชาชาติยอมรับในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะ
ใช่ใช่
หลังจากที่มันได้เอกราชจากฝรั่งเศสสองปี
ใช่ ใช่ฮะ
เนี่ยประวัติศาสตร์ทั้งหมดเนี่ยผมถึงอยากจะให้คนไทยเนี่ยที่ได้ฟังเนี่ยนะครับได้
อืม
อืม
เข้าใจและมั่นใจเลยครับว่าเราไม่ใช่คนที่จะกระหายสงครามและไทยไม่ใช่คนที่เป็นฝ่ายเริ่มหาเรื่อง
อืม อืม
นะครับมีแต่มันนั่นแหละประเทศเขมร
ครับ ใช่
นะครับ
ใช่
อืมชัดเจนนะคะ
ใช่ นะเห็นรูปเห็นรูปที่หน้าช่องไหมที่ผมยืนอยู่อะเป็นเรือเตรีย
ครับ
ใส่ปืน
อ๋อ
ครับ
สิบเอ็ดยืนอยู่ที่ปืนใหญ่นะไปยิงเขมร
ครับ
โอ
เออไป้เรือโบสามต้นเนี่ยผมไปยิงมันเองอะตอนนั้นมันล้ำเข้ามาไอไอหาดหาดยาวครับ
ครับ แล้วพี่บัน พี่บัน พี่บัน
ครับ
พี่บันเดี๋ยวถ้าเกิดถ้าเกิดมันยังไม่หยุดนะพี่บันนะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปกันอีกแก่ๆนี่ไป ไปลุยกับแม่งเลยพี่บัน
ดี ดีดีผมจะชวนปฐมพงศ์ไปด้วยทหารราบวันนี้เลย
ไปเลยไปด้วยกันเลยแก่ๆนี่แหละ
ไอ้ไอ้ไอ้แปะเกสรสุขคึกมากเลย มันจะให้ผมพูดแต่เรื่องนี้อย่างเดียวทั้งวันทั้งคืนบอกกูนะพูดไม่ได้มึงเอาคนพูดได้มาพูดให้กูหน่อย ก็เลยเลยเชิญวีระมาวันนี้ครับได้ใจเลยมันน่าเกลียดจริงๆนะทุเรศจริงๆนะ
ครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอกราบ
ครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากๆนะคะ
คือคือ
วีระ
ครับคือพูดเรื่องนี้แล้วของมันขึ้นทุกทีอ่ะพี่บันนะอืม
ครับ ใช่ ใช่ มาผมมาออกกับพญาไม้อ่ะพญาไม้บอกว่าจะตัดหัวแบบตัดหัวพญาละแวกเอาเลือดล้างเท้าอ่ะโอ้โหเรตติ้งขึ้นเป็นล้านเลยท่านวีระ
ครับ
คนเชียร์กันที่หายหมดเลยอ่ะ
ครับ ครับแล้วแล้วสิ่งที่ผมพูดวันนี้นะครับท่านบรรณวิทย์
เดี๋ยว
ครับ
กล้ายืนยันเลยผมไม่ได้เอาเรื่องโกหกมดเท็จมาพูดนะผมเอาหลักฐานจริงมาพูดทั้งสิ้นครับ
ครับ
อืม ค่ะ
เห็นด้วยเลยครับ
แม่ ถ้ายังไงสัปดาห์หน้าเรื่องนี้ยังร้อนแรงอยู่นี่อยากจะเชิญท่านวีระมา
ไปเราเราก็ไป มามานี่เลย
ขึ้นกันที่สถานี
โอ้
ครับ
หน่อย
ยมามาก่อนมาบ่อยเออได้ครับ
ยินดีครับ ยินดีครับ
ได้ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ครับ ขอบพระคุณครับอาจารย์วีระครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับโอ้โหสุดยอด นี่เห็นไหมไปรบเลยเอาไอ้แก่นี่นะไปแล้ววะเอ้ยแม่งเอ้ยจะไปกลัวมันไปฮุนเซนแม่งตาบอดข้างเหลือข้างเดียว แต่ก็บอกตาบอดข้าง เล็งปืนแม่นนะ เออแต่เราเราก็ให้แม่งบอดสองข้างมันจะได้เล็งไม่ได้
อ๋อ <laughs> ค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง สิบสาม สยามไทย รวมไปถึงฝากผลิตภัณฑ์นะคะ นั่นก็คือ Happy People Fresh เอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ